โอเคครับ ก็กราบสวัสดีสวีดัตกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผมซุปเปอร์ฮีโร่กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลายคนก็บอกว่ายังไม่ได้ถามตั้งแต่แรกกันนะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จัดให้เลย เดี๋ยวค่อยไปโปรโมทช่องที่หลัง นะมาเริ่มที่คำถามแรกก่อน เดี๋ยว อันไหนเนาะ เดี๋ยว ขอไปดูก่อนแป๊บนึง ตอบคำถามอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ นี่ น่าจะเป็นอันนี้เลยครับ มาเหมือนเดิม ก็ คำถามแรกก่อนเลย Q&A ชอบเล่นเกมอะไร ชอบ อะไรก็ได้ครับที่เป็นแบบ พวกผู้เล่นหลายคน ชอบดูคลิปไหม ชอบครับ ชอบดูคลิปมาก มีน้องไหม มีพี่ไหม ไม่มีทั้งน้องไม่มีทั้งพี่เลยครับ ไม่เห็นมีเลยอันสุดท้ายอ่ะ โอเคผ่านไปละ มาอันนี้ พี่อายุเท่าไหร่ พี่อยู่ป.หรือม.พี่อายุ12พี่อยู่ป.6 ใกล้จะม.1 แล้วนะ ก็ต้องปัจฉิมนิเทศกันไป ก็ประมาณนี้ มาคำถามต่อไปตอบคำถาม 1 ชอบทำอะไรเป็นงานอดิเรก ชอบ ทำอะไรก็ได้ครับนะ ก็อีกเยอะเลยงานอดิเรก ผมชอบทำมาก พวกมังงะผมก็มีนะ แต่ว่าไม่ค่อยทำ นายอยากดังเพราะทำ YouTube ไหม ก็อยากนะครับ เพราะว่าการทำ YouTube เนี่ย มันต้องมีการตัดต่อ แต่ผมขี้เกียจอยู่ตอนนี้ ทำให้การตัดต่อง่ายขึ้นก็ เราก็จะง่ายขึ้นตามไปด้วยนะครับนะ แล้วก็จะดังขึ้นด้วย รู้ไหมว่าข้าเป็นชื่ออะไร รู้ครับ ชื่อ อีโจโจ้ต้าแชนแนลประมาณนี้ ก็ผมจำได้ ผมจำคุณได้ 4กลัวอะไร ก็ กลัวแมงมุมฮะ แมงมุมอยู่ในห้องน้ำโธ่ กลัวแมงมุม จบคำถามแล้วนะจ๊ะ ซุปในมันเท่มากไปเลยอะใช่แล้วเท่ อ่านไปแล้วนี่หว่า มันก็มีแค่นี้แหละครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ให้ผม กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมการกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ See you again. Let's go.